วันดีเนาะ เห็นครูถึงรถเลยนะ
โปรโมเตอร์มือทองอยู่แล้วครับเปลี่ยนรักไปเบาอยู่แล้ว ครับแรกครับ
เอาได้
แรกครับทางร่องไว้นะครับ
จับแล้วมั้งจับปุ๊บไปดิ
มันคือเรื่องนี้ไปเล่หน้าเลี้ยวที่ปีหน้ามีมุ่นตัวพอดีว่ามันปล้ำนะเอ็นดูเวลาไว้อย่าปล้ำเลยให้ดูก็ให้ใจมั่งถึงนี้อีท่าว่าถ้าเขาแบบนี้มันเกี่ยงกันไม่ได้เรียกว่าชนกันใช่ไหมน้องปรึกษากันเลยว่าไอ้เขาว่าเอามาสักไอ้ได้ปุ่นได้เพื่อที่ได้ชนกันนี่ปีปรึกษาคนว่าในลักษณะเนี่ยหลงว่างอายุมันปีมันอายุแล้วแต่เขานี่มันเขกมันมากเลย เนี่ยแต่เคยกันเลยที่ว่าปีไม่อยากก้าวเดี๋ยวพอเราไม่มาต้าไม้น่าเกลียดแล้ว
นะครับ ตอนนี้ก็เคียงกันอยู่แล้วนะบ้างทางกว้านกับพี่นุ่ง
จึงสมมติว่าออกพุทธอย่างเขียว่าเขากลั้นเลย
กับกองวัวคนตัดสินใจครับ
ได้ตั้งแต่เลยได้ซึ่งเราได้วัดความยาวไว้เรื่อยๆว่า
แหลกกันทางช่องไว้ กูถ้าพร้อมแล้วก็ได้เคียงกันเนี่ยกู
ความยาวแต่ต่างสั้นต่างเก็บปะนี้
ตัวนี้มันมากันไล่ตัวอยู่แล้ว
เขาจนไม่ได้เรียว นี่จนกันมันหลากาเบียดเบียดแต่ว่า
เนี่ยถ้าพร้อมก็ได้เคียงกัน
คือเรียกว่าถ้าเขากวางมาทำไมสั้นทุดนั้น
หลุนแย่งที่เพิ่งมาถึงก็ค่าได้บอสนะครับ
คนไหนได้มั้ง ถ้าบอกปุ่นนี้ ปีมัน เกมมาแค่ที่ปล้องลำที่ว่าเขามันเข้าไม่ถึงนี่ห้างกันเป็น กลั้นนู้ความเรา10 กว่าเส้นนู้ครับ อันนี้ ฮะ ใครตื้อไม้เอามาสักคน
นี่ ไม่นะบอก วัดหน้าวัดหน้าหนองจังหวัดหน้าหนองเลยวัดหน้าหนองเลยไม่ต้องการวัดหน้าหนองออกมาเลย
วัดปัตเตอร์หนึ่งคือผมปันปั๊บนี่ก็วัดไม้จากหน้าหนองเลยความสั้นนะปัตเตอร์หนึ่งนี่ก็ความนะความกว้างก็โอ้ไป อะไรได้เอาลงตั้มมาเลยว่าปัตเตอร์ปัตเตอร์ปัตเตอร์มาเพื่อว่าได้จนกันนะครับนะในนั้นก็คนยากอีเล่บางที่ เหมือนหวาเลย
ไม่
เราก็อยากทำเพื่ออยากได้จน เอาฟันเลยฟันเลยฟันเลยที่
ปันนาที่บอก
ซึ่งว่าเราก็เนี่ยไม่ใช่ว่าบังคับให้ตัวข้าวเขาอย่างเดียวใช่ไหมครับตัวข้าวตรงเลขกันว่าเราต้องน้ำต้องเนื้อไหมนั่นแหละ
อ๋อปัตเตอร์
รถมาตรงนั้น ซึ่งไม้เอาไม้มา เอาบี เอาพูดตามเลยน้องพูดตาม
วัดหน้าหนองมาเลยบอก
ฟันกันได้เลยครับ
อยู่เก้าเก้า
ซึ่งวัดหัวนี่เวลาวัดต้องวัดตั้งร่องตัวต้องตั้งเป็นตัวที่เลยใช่ไหมน้อง
เป็นตัวที่เลย
เราว่าวัดร่องตัวตั้งมันตั้งวัดไม่ได้ครับ
ตั้งวัดไม่ได้
มันตัววัดทุกมันทำซึ่งเอาไม้ตั้งเลยตัวที่ วัดตามมาที่ตามมาที่อย่างก็วัดความกว้างคน ออกมานิดนึงสั้นนิดนึง
วัดหน้าหนองเลยนะไอ้หนองขึ้นไปเลย ไอ้หนองขึ้นไปเลยนั่นแหละ
วางนั่งเลย